เรื่อง การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ตามหลักพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายๆคนคงได้รับการพยากรณ์มาแล้ว ไม่ว่าจากหมอดูหมอเดา ดูกันเล่นๆ หรือดูกันจริงๆ บางคนก็เชื่อจนกระทั่งยึดหมอเป็นสรณะ ต้องขอคำปรึกษาไม่ว่ากรณีใดๆ จนหมอดูได้รับเกียรติเป็นผู้ชี้ชะตาชีวิต เพราะสามารถรู้ลิขิตของฟ้าในแต่ละบุคคล เขาว่ากันว่า แม้แต่นางอินทิราคานธี นายกรัฐมนตรีอินเดีย ยังต้องมีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เหล่านี้ แม้แต่เมืองไทยเราเองก็คิดว่าคงไม่ใช่ย่อย จอมพลสฤษดิ์จะทำการปฏิวัติต้องขอเลิกการปฏิวัติ ดังนั้นนักการเมืองก็คงจะดำเนินรอยตามเหมือนกัน ไม่มากก็น้อย ศาสนาพุทธและพราหมณ์ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันจนแทบจะแยกไม่ออก พิธีกรรมต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมาย ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย สิ่งเหล่านี้เมื่อมีผู้นิยมมากในสังคม ในที่สุดก็จะกลายเป็นประเพณีและวัฒนธรรมได้เช่นเดียวกัน ความยาวนานของประวัติศาสตร์ชาติไทย ทำให้เกิดการผสมผสานกลมกลืนของวัฒนธรรมจากชาติต่างๆ กลายเป็นเอกลักษณ์ของไทยได้ เช่นคนจีนสมัยก่อน จะไหว้ในเทศกาลต่างๆ เป็นการไหว้จริงๆ แต่ปัจจุบันนี้ แม้จะมีการไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ แล้วยังมีการถวายทานทำบุญกับพระสงฆ์อีกด้วย ดูแล้วไม่ว่าชาติไหนๆก็ตาม ย่อมต้องอาศัยประสบการณ์ที่ได้รับสืบทอด โดยใช้ข้อมูลจากคนหลายๆพันคน จนมาตั้งเป็นทฤษฎี เสมือนกับเป็นสูตรสำเร็จ เช่นการทำนายฝัน การดูลักษณะโงเ่เฮง ผู้ที่มาศึกษาวิชาการเหล่านี้ จึงต้องหัดรู้จำ ทำนายทายทัก ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเหมือนหลักเศรษฐศาสตร์ มีการคำนวณหาค่าความเป็นไปได้ แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปได้ยาก บางคนถึงกับกล่าวว่า เวลาดูว่ามีเคราะห์แม่นจัง แต่พอดูว่ามีโชค กลับไม่ค่อยถูก ตามหลักโหราศาสตร์ ซึ่งมีการดึงเอาดวงดาวเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการกำหนดชะตาชีวิตคน ตามลักษณะการโคจรของดาว นักพยากรณ์เหล่านี้จะลงดวงชะตาลงบนวงกลมเสมือนโลก ซึ่งกำลังหมุนรอบตัวเอง จึงมีดาวพระเคราะห์ต่างๆ ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามามีผลแก่ชะตากำเนิด อย่างเช่น พระศุกร์เสวยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ดาวพระศุกร์เป็นของดี ชะตาของคนนั้นย่อมดี แต่ขณะเดียวกัน ย่อมมีตัวแปรที่มีผลต่อดาวพระศุกร์ ก็คือดาวเคราะห์อีกหลายๆดวง ซึ่งเรียกว่าดาวที่เข้าแทรกตามระยะต่างๆ ถ้าเป็นพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก มักจะมีเหตุการณ์ไม่ดี เพราะดาวทั้งสอง ตามตำนานของกรีกและโรมัน ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ไม่ถูกกัน จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้มีการยึดถือกันมาช้านาน รวมทั้งการหาวิธีการที่จะบรรเทาสิ่งร้ายให้หมดไป เพราะนักพยากรณ์ทั้งหลายจะบอกว่า แม้พระจันทร์ยังมีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งถือว่ามีชีวิต แล้วคนอย่างเราจะหนีรอดไปได้หรือ เพราะเราก็คือโลก และเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในโลก ทางพราหมณ์ซึ่งถือพระพรหมเป็นใหญ่ สรุปว่าโชคชะตาของคนในโลกขึ้นอยู่กับพระพรหม หรือที่เรียกว่าพรหมลิขิต ทางจีนบอกว่าเป็นลิขิตของฟ้า วิธีการที่จะเสริมชะตาจึงบังเกิดขึ้นเรียกว่าการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งมีหลายอย่างตามประเพณีนิยมแต่ละท้องถิ่น เช่นการทำพิธีสืบชะตาทางภาคเหนือ การทำบายศรีสู่ขวัญของชาวอีสานเป็นต้น ในทางพระพุทธศาสนา มีการสะเดาะเคราะห์โดยพระสงฆ์ อาจเป็นการรดน้ำมนต์ การทำสังฆทาน การปล่อยนก ปล่อยปลา ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มกำลังใจ เมื่อใจสบายก็เกิดบุญ ทำให้คลายทุกข์ได้เหมือนกัน หลักของพระพุทธศาสนาสอนให้เชื่อเรื่องของกรรม ซึ่งเรียกว่ากรรมลิขิต กรรมแปลว่าการกระทำ การทำดีทำชั่ว ย่อมบังเกิดผลกรรมที่เราทำขึ้น จากจุดนี้คือหัวใจของศาสนา และเป็นสิ่งที่ผู้เขียนต้องการเน้นให้เห็นความสำคัญ เป็นวิธีสะเดาะเคราะห์ที่ถูกต้องของศาสนา ตามหลักของธรรมชาติ แรงกิริยาจะมีผลออกมาเป็นแรงปฏิกิริยา ดังนั้นถ้าแรงกิริยาดี ผลที่ออกมาย่อมดีด้วย ถ้าท่านผู้ใดได้รับการพยากรณ์ว่าดวงไม่ดี อย่าเพิ่งตกใจเสียขวัญ ไม่ต้องเสียเงินทองมากมายเพื่อไปประกอบพิธีการต่างๆ เพราะถ้าคนไม่มีเงินมากพอ จะทำอย่างไร ท่านที่มีเงินทองมากจะทำอะไรก็ได้เพื่อให้เกิดความสบายใจ แต่สิ่งที่จะชี้แนะต่อไปนี้ เป็นวิธีการทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น หลักของพระพุทธศาสนา สอนให้เชื่อเรื่องของกรรม ซึ่งเรียกว่ากรรมลิขิต หนึ่ง การถวายทาน เป็นการลดความเห็นแก่ตัว เช่นการทำบุญตักบาตร จิตใจที่วุ่นวายจะเกิดความสุข สอง รักษาศีล เพื่อป้องกันจิตไม่ให้สร้างกรรมที่ไม่ดี เพียงศีลห้าข้อก็เพียงพอแล้ว ท่านจะได้รับอานิสงส์ของศีลตามที่พระเทศไว้ว่า สีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงสุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุนั้นพึงชำระศีลให้หมดจด สาม ปฏิบัติภาวนา คือทำใจให้สงบ โดยอาศัยคำภาวนาอะไรก็ได้ เมื่อจิตสงบเยือกเย็น ความทุกข์จะได้ไม่กัดกินใจ มีกำลังใจที่จะต่อสู้ในอุปสรรคเบื้องหน้า ทั้งสามอย่างนี้ ขอให้ตั้งใจอธิษฐานให้ดีว่า เราจะทำกี่วันอย่าให้ขาด เพื่อเป็นการสร้างสัจจะบารมี แล้วลองสังเกตสิ่งที่เราทำขึ้นว่า มีผลต่อจิตใจอย่างไร และทุกครั้งที่ทำความดี อย่าลืมอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาที่รักษาตัวเราอยู่ จะเห็นผลได้รวดเร็วที่สุด ผู้เขียนเชื่อแน่เหลือเกินว่า ถ้าท่านทำตามนี้ ในที่สุดท่านจะรู้สึกเป็นการทำตามปกติ เนื่องจากสิ่งที่ท่านทำขึ้น เป็นการสร้างบารมีให้กับตนเอง และเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ท่านทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งเข้าสู่ความเป็นอริยะ ซึ่งท่านเหล่านี้ไม่ขึ้นกับพรหมลิขิตอีกต่อไป จงนึกเสมอเสมอว่า ถ้าวินาทีนี้เรามีสุข วินาทีหน้าเราต้องมีสุขอย่างแน่นอน หลวงปู่ดูลย์ อตุโล พระอริยสงฆ์แห่งจังหวัดสุรินทร์ ท่านได้แสดงธรรมไว้ในเรื่อง จิตคือพุทธะ โดยกล่าวถึงเรื่องของจิตใจว่า จิตเดิมแท้จริงๆ คือความว่าง ปราศจากความคิดปรุงแต่งทั้งปวง ลองกลั้นลมหายใจของตัวเอง จะสามารถอนุมานได้ว่า ความว่างของจิตเป็นอย่างไร เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใจ ทำให้ผู้เขียนนึกถึงคนโบราณ ที่ท่านกำหนดว่า ต้องกลั้นลมหายใจเพื่อบริกรรมคาถา คงต้องมีกุศโลบายที่จะให้จิตหยุดนิ่ง โดยเทียบเคียงกับลักษณะของฌานสี่ ซึ่งไม่มีลมหายใจ แต่ความจริงแล้ว ลมหายใจละเอียดมากจนเหมือนกับไม่มี หรือคงหวังให้จิตที่ฟุ้งซ่านเข้าไปสู่ความว่างหรือความนิ่งก็ได้ การบริกรรมคาถาจึงมีพลังมาก เพราะจิตเป็นสมาธิ นอกจากนี้ หลวงปู่ดูลยังอธิบายรูปร่างของจิตว่า เป็นรูปปรมาณูกลมหมุนรอบได้ด้วยตัวเอง โดยอำนาจของความโลภ โกรธ หลง ผู้เขียนจึงจับจุดที่หลวงปู่กล่าวไว้ สรุปได้ว่า จิตก็คือโลก และโลกก็คือจิต เพราะมีลักษณะการหมุนไม่อยู่นิ่ง คนเราถ้ามีผู้จับให้ตัวเราหมุนอยู่ตลอดเวลา การมองเห็นสิ่งรอบตัวย่อมไม่ชัดเจน แต่เมื่อหยุดหมุนเมื่อไร ก็ย่อมมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลวงปู่ดูลจึงย้ำนักย้ำหนา ให้ลูกศิษย์ของท่านปฏิบัติ เพื่อหยุดยั้งกระแสของโลกที่เชี่ยวกราก แม้เพียงขณะหนึ่งที่เรียกว่า แค่ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ก็ยังดีกว่าผู้ที่ไม่เคยสัมผัสเลย ดังพระพุทธพจน์ที่กล่าวไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี จึงเป็นพระดำรัสของมหาปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกทั้งสามโลกที่หมุนรอบตัวเองจะมีการโคจรรอบสุริยะจักรวาล ต้องมีแรงกระทบจากสิ่งต่างๆรอบตัว และจากตัวของมันเองฉันใด การไม่หยุดนิ่งของจิตก็เป็นฉันนั้น เช่นกัน หลวงปู่เทศ พระอริยสงฆ์สายพระอาจารย์มั่น จึงสอนว่าเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดวิบากกรรม ผู้ที่จะแก้ไขหรือป้องกันได้ดีที่สุด คือตัวของเจ้าของเอง เข้าหลักที่ว่า กัมมังสัตเตวิภัชติ กรรมคือสิ่งจำแนกสัตว์ ดังนั้น สิ่งที่เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือการทำสมาธิ ดังได้กล่าวมาแล้วนั้น จึงเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตนเอง และยังเป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตนเองอีกด้วย ผู้ใดหลงไหลในตำรา และอาจารย์ ผู้นั้นไม่อาจพ้นทุกข์ได้ แต่ผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ ต้องอาศัยตำราและอาจารย์เหมือนกัน หลวงปู่ดูลย์ อตุโล